พันสี่แล้วอุ้ยพันเจ็ด
โอ๊ยเขา เขาตกใจ
มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ยมานะขวัญนะ มาผมสามพันสามพันเจ็ด
น้องออยน้องออยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สักกี่คนที่แอบชอบเราทั้งทั้งที่รู้ว่าเรามีแฟนอยู่
ใคร
ตัวเอง
เขา
เขาเฉยๆ
เขาไปเม้นแซวเฉยๆคืนที่ดาวเต็มฟ้าพี่แววดาวพี่แววสวัสดีค่ะ
ดาวเต็มฟ้าเลยครับ
จิบจุบกันดาวยิ่งเยอะ
อยากเห็นโมเมนต์แบบนี้ครับน้องบอยน้องแอนครับผม
ขอบคุณน้องมินค่ะ
ห้าพันเจ็ดร้อยคนครับอ้าวแชร์วนไปอีกครับผม ฟ้าดาวห้วยอีดีมา วันนี้เทวดาเยอะส่งดาวมาให้ หกพันคนเดี๋ยวผมปล่อยงูครับอนาคอนดา
ช่วยด้วย
<laughs> ทางนี้ฝนตกดาวว่าออกเลยเอาหาพันแปด
พี่มงคลขอบคุณค่ะ
มูเจ้าย่านงูตีขึ้นรถ <laughs> เจอกันวันที่หกนะพ่อจัดงานข้างบ้านขอบคุณดาวจากพี่โบดสองร้อยดวงครับ
พี่บุตร ขอบคุณค่ะพี่บุตรอีกแล้วเนี่ยพี่บุตรสลานะคะอีกห้าสิบดวงน่ารัก
คนละบุตรใช่ไหม
คนละ
อ่ะ
คนละบุตร
คนละบุตรนะครับ
สวัสดีทุกทุกท่านน้องอาร์ตอยู่ห่วยขวางฝนตกเอาบ่จ้า มี
อ้าวหกพันหนึ่งร้อยท่านครับ
ดาวตกทางสารคามขอบคุณพี่เพชรีขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะขอบคุณ
โอ้โห ดาวคูโคกโคบลงกลางเมืองสารคามเลย
สวัสดีพี่อาร์ตี้มาตรฐานแบบเบาๆ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่สารคามค่ะ
สารคามบ้านใคร
สารคามบ้านสามีจ้า
โอ้ วันนี้เราอยู่ที่บ้านเม่นใหญ่นะครับอยู่หลังเวทีแต่เป็นวันหยุดของอรดีนะครับแต่เขาน่ารักมากเลยเขาเป็นห่วงสามีแล้วเขาก็จะมาดูแลสามีมา take care มาทำทุกอย่างให้วันที่สามีทำงานแต่ตัวเองหยุดนะครับ
เขาก็น่ารักขนาดนี้แหละ
ใครที่เป็นสามีเขาก็คงจะรู้สึกโชคดีมากๆเลย
มีแต่ตัวเองนั่นแหละคอมเมนต์เขาตอนนี้ตัวเองคอมเมนต์คอมเมนต์
คอมเมนต์อะไร คอมเมนต์อะไร
เขาเริ่มที่จะพูดแบบว่าหนูอย่างงู้นอย่างนี้หนูอย่างงู้นอย่างนี้เขาเริ่มคอมเมนต์หนูแล้วทุกคน
อ๋อ อ้าวอ้าว
เขาบอกว่าหนูแบบ
เขาไม่มีสนามจอดทัวร์ตอนนี้
<laughs>
คือแบบที่ดิน ที่ดินเละช่วงนี้ไม่เหมาะสำหรับจอดรถทัวร์นะครับ สวัสดีครับทุกคน หกพัน คนนะครับ
ปลื้มจังเลยที่เราเอิญเอ่ยมีคนสนใจ แต่ไม่ไหวก็ว่าบนหมดใจจริงเนาะก็เราเป็นแม่ห้างน้อยปอปอได้ซอยกลางก็ก็เลยอกหักสิเนาะบอกลาไว้ใจโอ้ในตัวเองแม่ห้างอย่างเฮาจึงได้แต่ปลงสงสารตัวเองที่มาจอแจ๊จอแจยานแต่บ่จริงบ่เจงเฮ็ดยานแต่ว่าน้องบ่เฮงยานถูกคมเหงเพราะเป็นแม่ห้างย นพี่บ่จริงบ่จังบ่แน่นบ่ปังคือคำรำพันแม่ห้างจะคอยจึงได้แต่งอยไรวันโอนาที่อายมาจากตาและแม่นละมันนะกี่เปอร์เซ็นต์น้องแม่ห้างนั้นบ่ดีเป็นของนิ้วแม่นอายบ่สิวกะตาน้อยที่อายมาจ้าจอยลอยคำอ้อยติงต่างย่านอายต้มแม่ห้างให้ตกข้างว่างามคำและคำเอ่ยประวัตินางเคยเคยพอเคยผ่าน